ท่านผู้ชมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพลังประชารัฐได้หัวหน้าพรรคคนใหม่
ค่ะ
หัวใจเดิม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับหลายคนก็บอกโอ้โหเป็นการภาวะสุญญากาศไม่มีหัวหน้าพรรคประมาณสักยังไม่ถึงชั่วโมงดี
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่โหวตเนี่ยก็คือเรียกว่ามานำลิ้วโดยไม่มีคู่แข่งเลยเออบางคนก็บอกเอ๊ะจริงๆเนี่ยเลือกตั้งใหม่หมายถึงว่าพอบิ๊กป้อมลาออกก็เลยหากรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
อืม ค่ะ
แต่ที่เขาจับสังเกตก็คือไปที่เลขาพรรคกับที่ปรึกษาพรรคหรือเปล่าอ่ะลองหยิบยกมาเนี่ยนะเพราะว่าอย่างหัวหน้าพรรคก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเดิมเนี่ยนะครับส่วนรองหัวหน้าพรรคก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีคุณสันติพร้อมพัฒน์ขยับจากเลขา
ไปเป็น
มานั่งรองเท่านั้นเอง
อ๋อ
คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์คุณไพบูลย์นิติตะวันคุณตรีนุชเทียนทองอันนี้รองหัวหน้าพรรค
ค่ะ
แต่ที่จับสังเกตคือเลขาธิการพรรคฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหลายคนบอกเอ๊ะจะมาเป็นโซ่ทองคล้องหลายๆพรรคเอาไว้ด้วยกันหรือเปล่าเออจะเป็นทีมในการเจรจาหรือเปล่าอีกคนหนึ่งที่ตำแหน่งคงเดิมฮะยังไม่เปลี่ยนแปลงอาจารย์แหม่มนฤมลก็คือเป็นเหรัญญิกพรรคฮะ แล้วอีกไฮไลท์หนึ่ง นอกเหนือจากผู้กองธรรมนัสก็คือ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณฮะเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคนะฮะอาจจะมีอีกท่านหนึ่งก็คือคุณวราเทพเป็นผู้ในการสำนักงานพรรคแต่ว่าเขาจับสังเกตว่าบิ๊กบอสมาเนี่ยพลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยจะมาแล้วจะมีตำแหน่งแห่งหนไหมและไม่ใช่แค่ตำแหน่งในพรรคนะ
ค่ะ อืม ต ตำแหน่งไหน ๆ คะ
ในรัฐบาลด้วยหรือเปล่า
รัฐบาลเขายังตั้งกันไม่ได้เลย
ก็ไม่รู้นะฮะก็คอการเมืองเขาเก่งๆกันผมก็ไม่รู้เขาจะเก่งถูกหรือเปล่าแต่เขาก็เกรงกันไว้แบบนี้แล้ว
ค่ะ
อย่างผู้กองธรรมนัสมาเนี่ยถึงแม้ผู้กองจะบอกไม่ใช่ไม่จริงไม่ไม่ไปดีลไม่อะไรไม่ได้ไปคุยไปต่างประเทศจริงแต่ไปส่วนตัวแต่หลายคนก็บอกอ้าวแต่ท่านผู้กองมาเป็นเลขาก็อาจจะเป็นคนที่เจราจาต้าอวยกับคนอื่นๆนอกพรรคหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ อืม อ่ะ ไหนๆพูดถึงพลังประชารัฐคุณผู้ชมคะ ไปดูหัวหน้าพรรคกันหน่อยวันนี้นะคะ
ฮะ
เพราะว่าทางด้านลุงป้อมค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่ไปที่วัดโพศพผลเจริญนะคะ ไปเป็นประธานในพิธียกช่อฟ้าอุโบสถของวัดค่ะ แต่หลายคนก็สังเกตนะคะ อ่ะ ใครบ้างยืนข้างๆลุงป้อมลงพื้นที่วันนี้ มีแน่นอนเลขาธิการพรรคคุณธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ แล้วก็มีทางด้านหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ คุณสุรทินพิจารณ์ บรรยากาศมีพี่น้องประชาชนนี่มาผูกผ้าขาวม้านะคะ
ฮะ
ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหาเสียงนะคุณผู้ชมอย่าลืมเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว
เออ
กำลังจัดตั้งรัฐบาลใหม่กันอยู่นะคะ
ฮะ
แต่แน่นอนมีสาวๆมาผูกผ้าขาวม้าให้แบบนี้ ลุงป้อมยิ้มรับเลย
โอ้
หัวเราะอารมณ์ดีค่ะ
อารมณ์ดีนะเนี่ยวันนี้
อารมณ์ดี ตอนผูกก็เรียกไปไม่ได้เรียกลุงป้อม
ฮะ
ท่านนายก
โอ้โห
ท่านนาย ก นี่
นี่เขาบอกว่าเวลาวาจามันเข้าหูนี่มันรื่นหูไม่รู้หายนะ
เออไม่ธรรมดาค่ะ
เออ
เรียกท่านนายกยิ้มแก้มปริเลยนะคะ นอกจากนั้นคุณผู้ชมคะ นักข่าวก็รายงานว่า การแต่งกายของลุงป้อมวันนี้ สวมรองเท้า sneaker ดูวัยรุ่น ยี่ห้อทอส รุ่น No Code X Ground นะคะ ราคาประมาณ สามหมื่น บาทรุ่นนี้แหละ
อืม
แต่ถ้าอ่านผิดยี่ห้อก็ขออภัยนะเราไม่มีรองเท้ารุ่นนี้เหมือนกันนะคะ
ฮะ ครับ
อ่ะภาพซ้ายคือรองเท้าลุงป้อม
อา
ภาพขวาเอามาเปรียบเทียบกันว่ารุ่นเดียวกัน ราคาสามหมื่น
ฮะ
กว่าบาทเท่ากันนะคะคุณผู้ชม แต่นี่ใส่
มัน มันก็คืออันเดียวกันเพียงแค่ฝั่งขวาคือภาพในการโฆษณา
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งมันแต่ละใครไปซูมเท้าลุงป้อมขนาดนี้ชัดเชียว
ดูหมดไง เพราะว่าเวลาวันหยุดเวลาลุงป้อมเองลงพื้นที่จะชอบใส่กางเกงยีนรองเท้ากีฬาดูแบบว่าอาวัยรุ่นหน่อยพอมาวันนี้ไปงานบุญที่วัดนะคะ
ฮะ อา ครับ
ก็คือกางเกงผู้ชายด้วยกางเกงสแล็กได้ไหมคือมันไม่ใช่ยีนนะคะ
อา
ก็เป็นกางเกงสุภาพ
ฮะ
เสื้อก็เหมือนเสื้อผ้าไหมอะคุณผู้ชมผ้าไทย แต่รองเท้ามันโดดเด่นออกมาไง ก็เลยต้องจับจ้องสักหน่อยค่ะ
แหมก็เรียกว่ายัง จิตใจยังวัยรุ่นพร้อมที่จะทำงานแม้จะหนักหน่วงเป็นนายกภาระหนักๆก็ยังรับไหวนะ
ใช่ค่ะ
อา
อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะคะคุณผู้ชม